ปู่จะเฮ็ดหยัง
ขนไม้
ขนไม้วะ
ขนไม้ออกจากทางเขาก่อน แล้วมันหนาว
มันหนาว อากาศครึ้มพี่น้อง ฝนตก ฝนตกก็ตกบ่หลายเด้อค่ะ ตกพอดีรินๆ นี่ รินมาประมาณ 20 เมตรนี่แหละ เบิ่งหน่อไม้พี่น้อง หน่อเต่ามัน พอดี ก็แม่นเขาอาแคทมากะสิยาวทัน พออาแคทมาพอดีแหละ เขาอาแคทว่าสิมาวันที่ 5 แม่นบ่ ถ้ามันยาวมันก็สิแกงอิ่มเนาะค่ะ มีตัง มีตัง <laughs> บ่พากันอาบน้ำจักคนจักโตเลย เพราะว่ามันหนาว <laughs> หนาวสองมื้อแล้ว มื้อก่อนน้องปาล์มอาบให้ อาบแล้วก็มาเกือก ลงไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนำปู่กะ ไปเกือกขี้ตมขึ้นมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันเป็นหมาบ้านนอกเนาะ มันบ่คืออันอยู่นำอันเมืองนำอันนั้น พอได้อยู่นำเฮือนนำหยัง อันนี้อาบให้สะอาดปานใดก็มาเกือก หยอกกับอ้ายคู่มื้อคู่มื้อ นี่ก็ฝ่ายซ้าย ว่าแต่ย่าไปทางใดนำ สัมภาษณ์ดู กินข้าวแล้วบ่ลูกหล่ะ ฮะ เป็นจั่งใด ไข่เจียว ฮะ เป็นจั่งใด <laughs> ไอ้ตัวอีสามาแล้ว เขาว่าแต่เว้านำตัวหนึ่งก็มาโลด ไปเบิ่งลูกอีต้มพี่น้อง ย่ามาสิเลี้ยงไหว ว่าแต่ย่าติง เป็นขบวนโลดมา เบิ่งอีต้ม ลูกอีต้ม พี่น้องเอ้ย ย่าหาแต่เกือข้าวให้ปู่ต้มข้าวเกือมา ลูกเพิ่นน่ะแปดโต บาดที่นี่ก็จั่งเป็นห่าจั่งตายเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ละปี นี่ค่ะตัวหนึ่ง แกงหางดิกๆ ฮู้จักแล้วเนี่ย ส่วนซุมหนึ่ง พี่น้อง โอ้ ปู่เอาควายไปไว้พุ้น บ่ายย่าก็สิลงไปเลี้ยงเลาะนี่ล่ะ เพิ่นเอามาล่ามไว้แล้วพ่อมันน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง ย่าที่จะสิเลี้ยงไหว พุ้นอยู่นำแม่เพิ่นเจ็ดโต โตที่แปดออกมาเล่นนี่ ใช่ล่ะ จิกรีด ตัวที่แปด <laughs> มีเวียกมาหาถ่ายหมาให้พี่น้องเบิ่งละ เฮ้ย อากาศก็ดี เป็นตานอนเว็น แต่ย่าก็นอนเว็นบ่ได้ บ่เป็นดอก คันบ่เมื่อยอีหลี คันบ่เจ็บบ่ไข้ บักนาวก็กำลังจับหน่วย ย่าบ่ได้หดมัน นาวก็แพงพี่น้อง ปีนี้ปีบักนาวบ่ได้มีกินโลด ถืกหน่วยละ 5 บาท อาผู้ไปซื้อมา ของเจ้าของโลดหาแต่เป็น ย่าบ่ได้หดน้ำไว้ เพราะว่ามันแพงโพด น้ำหน่วยละ 8 บาท ย่าบ่ไหว เสียค่าน้ำก็เดือนละ 300 400 ค่าไฟก็ 500 กว่า ค่าน้ำค่าไฟตกเข้าไปเดือนละพัน บางเดือน กินหน้าฝนนี่ล่ะ ก็ได้กินแกงหน่อไม้ ใส่ผักขา หมากม่วงดกๆ กะร่วงถิ่มหมด ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ย หมากม่วงมัน ของอันพระพลอยกับอาแคทเพิ่นมาปลูกไว้ เหลือหล่นมีสามหน่วยล่ะพี่น้องเอ้ย ตอนย่าอั่นถ่ายหั้นน้อยๆ หั้น ห่วย บ่มีหนหม่องเว้น มันกองอันง่า ปู่ลาวบ่หดน้ำใส่มันละร่วง ถ่ายแนวกิน คันย่าอยากก็บ่ได้อันพอได้กินเด้ แกงหน่อหมอกหน่อไม้พี่น้อง รินมาแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยช่างก็สิได้เซาแล้วจักหน่อย รินปกแปกปกแปกมาแล้ว เหล็กเปียกก็บ่กล้าเชื่อมแล้วบัดทีนี้ ย้านมื่น ย้านไฟช็อต เฮ็ดได้เทื่อละชั่วโมง 4 ชั่วโมง มื้อนี้หาเพิ่งมาเด้อค่ะนี่ เพิ่งมาเฮ็ดได้บ่ทันได้พอชั่วโมงนี่ ฝนรินมาแล้วนี่ ก็สิบ่ได้พากันหยุดซะบ่ ปู่แบกไม้ไปท่อน <laughs> ฝนรินมาละเด้อ
เอาเสีย เสีย เอาไปกันเครื่องเส้นนี่ เอาตัวนี้ เอายาวเป็นเครื่องเส้น โค้ง อันนี้มัน อันนี้มันเด็กเนี่ย มันบอล
โอ้ ปู่ เสียงปู่ร้องเพลง เอาโทรศัพท์ไผล่ะนี่ มาเก็บโทรศัพท์ดูนี่เถอะ เก็บไปไว้ดู ฝนตกถืก ฝนตกถืกแล้ว เอาอยู่พี้ เอเล่ อยู่ยอดผักคา ยอดผักคา อยู่ปลายหลังคาพุ้นพ่อมันน่ะ ขึ้นเชื่อม คันฝนตกก็สิได้หยุดแล้วนี่
โอ้ สมพอจังอันพวกเราจะคุยกันเนาะว่าเนี่ยเนาะ เช้าเลยเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าเด้อค่ะเด้อ อย่าข้ามโฆษณา สวัสดีค่ะ